การให้น้ำตอนนี้ก็มีการให้น้ำเป็นลักษณะอย่างนี้เขาเรียกว่าสายยางรถนะครับ แต่ว่าบางที่เขาอาจจะสปริงเกอร์อะไรก็แล้วแต่นะ ของเรานี่ก็เน้นคือมันปลูกไปทั่วนะครับ นี่ให้สายยางรถการให้น้ำผิวดิน ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรา วันนี้ลุงกลมกำลังอยู่ที่แปลงนครนายกกำลังให้น้ำอยู่เลยครับ หน้าแล้งๆเนี้ยโอ้โหดูนี่วันเดียวแค่นั้นแหละก็เหี่ยวแล้ว แต่คำว่าเหี่ยวนี่มันไม่เป็นไรนะมันไม่ตายนะนี่ดูดิเนี่ยของใหม่ๆเหี่ยวหมดเลยดูดินี่ลองดู นี่ก็นานแล้วนะมันไม่ติดนะมันยังเหี่ยวอยู่ แต่พอแบบนี้นะให้น้ำแป๊บเดียวประมาณสิบนาทีก็ฟื้นคืนชีวิตแหละ ใบเหี่ยวๆนี่คืออาการแสดงอาการขาดน้ำนะครับ ในแปลงนี้เราก็ปลูกไปเยอะเลยนะครับปลูกส่วนใหญ่คัดพันธุ์กับขยายจำนวนมัน มีตัวเด็ดๆเยอะถ้าเราปลูกใหม่อ่ะเราควรจะลดทุกวันเลย ยิ่งหน้านี้นะแต่ถ้าเกิดเราปลูกเก่าๆแล้วเนี่ยปีสองปีสามปีเนี่ยดูดิ มันก็สามารถที่จะยืนได้แต่ถามว่าเหี่ยวไหมอาการหนักๆก็ถึงขั้นว่ามัน มันโศกเห็นไหมใบมันใบมันเหี่ยวลองไปดูดิครับ แล้วหนักๆคือร่วงเลย ถ้าหนักที่สุดคือร่วงเลยถ้าเราไม่ให้น้ำนะถามว่าไม่ตายหรอไม่ตายครับ แต่ตัวไหนที่เราอยากจะได้ผลผลิตต่อเนื่องเนี่ยเราก็ควรจะมีการให้น้ำตลอดเพื่อว่าให้เขาเติบโตต่อเนื่องอะครับ นะนี่นี่นี่ตอนนี้กำลังนี่เร่งไผ่ทางมุนวังเหนืออยู่ มีอยู่ประมาณยี่สิบต้นเนี่ย มาดูแลเกือบตลอดเลยครับนี่ อ่า นี่แล้วก็นี่แปลงพวกที่ตัวเด็ดๆที่เราย้ายมาพวกใบด่างมั่งอะไรบ้างดูดิสภาพหน้าแล้งไม่สวยเลยเนี่ยนะแต่บางตัวก็เก่งครับ งั้นเราไปดูตัวของไผ่ อ่าเขาเรียกว่าไผ่เสียงรุ่นดิอ่ามาดูซะหน่อยก็ได้มา การให้น้ำตอนนี้ก็มีการให้น้ำเป็นลักษณะอย่างนี้เขาเรียกว่าสายยางรถนะครับ แต่ว่าบางที่เขาอาจจะสปริงเกอร์อะไรก็แล้วแต่นะ ของเรานี่ก็เน้นคือมันปลูกไปทั่ว นะครับนี่ให้สายยางรถการให้น้ำผิวดิน ไม่ใช่สปริงเกอร์นะครับนี่ไอ้อย่างเงี้ยดีไหมดีแต่ว่าเสียค่าแรงเยอะเลยนะครับนี่ดูดินี่นอนี่ไผ่เลี้ยงดำนะกำลังแทงนอเลยดูดิตรงปลายปลายสาย ไผ่เลี้ยงดำกำลังออกเลยแล้วดูดิตัวเด็ดเลย นี่มาดูนี่ อ่าดูติงช้อยครับนี่กำลังจะกำลังจะตอนแล้วครับตอนนี้พวกของที่เป็นอ่าผ่าไกลเสือมั่งอะไรมั่งเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย เราย้ายมาแต่พวกนี้ไม่ตายนะคือปล่อยเลยก็ได้แต่อันไหนที่เราอยากให้ต่อเนื่องอ่ะอย่างว่าแหละนี่ไผ่ลวกหวานนะเนี่ย ลวกหวานภูกระดึงกำลังจะเร่งจำนวนมันอยู่อีกตัวหนึ่ง อันนี้อันนี้ก็ เนี่ยกำลังจะตอนได้แล้วครับนี่ อ่าถ้าอากาศร้อนๆนะนะมันโตดีแต่ว่าต้องมีน้ำนะ ร้อนชื้นเนี่ยมันชอบมากเลยครับแต่ว่าสำคัญเรื่องน้ำนี่แหละเพราะฉะนั้นถ้าเกิดพื้นที่ไหนมีน้ำเนี่ยคือได้ข้อได้เปรียบนะครับ บางทีมีพื้นที่เยอะแยะเลยแล้งแต่มันไม่มีปริมาณน้ำไม่มีน้ำก็ ทำอะไรลำบากดูนี่ นี่เนี่ยลุงก็ยังมองว่าเออเดี๋ยวนี้ใครมีไผ่ตรงนี่ถือว่าดีจะดูดินี่เฉียงลุนมีหน่อมาตั้งนานแล้วแสดงว่าตัวนี้มันก็พันมันไม่ใช่พันหนักเท่าไหร่ เราก็กำลังเร่งจำนวนอยู่นี่เดี๋ยวเราจะต่อแล้วครับนี่ดู อ้าวให้รู้จักหลายๆตัวครับ วันนี้ก็เขาเรียกว่าการให้น้ำนะครับแต่ว่าก็มาเจอว่าลุงกำลังสะสมอะไรแปลกๆไว้เยอะเลยนี่ดูตัวนี้ก็ นี่ไผ่ ไผ่อ่าเขาเรียกว่าไผ่หลอดแดงอ่าอันนี้ก็เป็นของหายากอีกตัวหนึ่ง อ่านี้ก็วางวางไว้งั้นแหละครับดูโน่นนู่นนั่นลูกชายลูกชายลุงกำลังรดน้ำอยู่โน่นอีกคนนึง อ่านี่อันนี้ตัวนี้เป็นไผ่ตันครับตัน ตันอันนี้เขาเรียกว่าตันมหาอุดเลยนี่ก็กำลังเร่งจำนวนอยู่ แล้วก็มีไผ่ตอนนี้เรากำลังมีไผ่เนี่ยหลายๆตัวแล้วเรากำลังมาเร่งสะสมตัวอ้อยครับแล้วก็นี่ตัวเด็ดของเราอีกตัวหนึ่งมาดูหน่อยครับนำเสนอซะหน่อยนี้หญ้าครับลุงกำลังเร่งจำนวนหญ้าอยู่นะนี่ เขาเรียกว่าหญ้าด่างสวยเลยครับนี่ ง่ายด้วยลุงกำลังเร่งจำนวนมันอยู่นะตัวนี้เราเรียกว่าหญ้ามาเลด่างนะครับขอบพระคุณในการติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ